Dictation น้องจัสมินนะคะ 4 5 ลบ 3 3 ตอบค่ะ
9
9 ถูกต้องค่ะ เซตศูนย์ด้วยนะ ข้อต่อไปนิ้วขอมจิ้มรอเลยค่ะ 1 3 5 ลบ 4 ตอบค่ะ
5
5 ถูกต้องค่ะ เซตศูนย์ด้วยนะ 5 2 1 ลบ 3 เซตศูนย์ตอบค่ะ
5
5 ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป 2 2 ลบ 3 5 เซตศูนย์ตอบค่ะ
6
6 ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป เอานิ้วผอมจิ้มรอเลย 5 3 5 ขอโทษค่ะ ลบ 5 ลบ 1 ตอบค่ะ
2
2 ถูกต้องค่ะ